กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ จริงๆ ตลอดทั้งปีนี้เนี่ยภาวะตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะปรับตัวร่วงลงอยู่พอสมควรนะครับ คนลงทุนในตลาดหุ้นอย่างเดียว อาจจะค่อนข้างลำบาก แต่ใครที่ลงทุนในตลาด futures ด้วยอาจจะพอเอาตัวรอดได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้คุยกันถึงแนวโน้มของ futures ในปีหน้าผ่านช่วง GO INVEST โดยธนาคารกรุงเทพกันครับ GO INVEST วันนี้นะครับคุยกันกับคุณภานุจงธนเศรษฐกุลครับผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสฝ่าย futures และออปชั่นนะครับของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนอยู่ในสายคุยกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรและคุณบอยครับ
ค่ะ คุณภานุชคะมาช่วงนี้เนี่ยจังหวะดีเลยนะคะ ราคาทองคำพุ่งทะยานไปทำ all time high อยู่สักประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และตอนนี้เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วมีปัจจัยบวกสนับสนุนด้วย เรามองโอกาสของการลงทุนในทองคำยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกว่าทองคำในช่วงนี้นะครับแล้วก็ในปีหน้าเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมองเป็นบวกนะครับถ้าเราไปดูปัจจัยสนับสนุนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีหลายปัจจัยเหมือนกันปัจจัยเด่นๆก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐที่ต้องยอมรับนะครับว่าผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่เห็นการปรับลดดอกเบี้ยนะครับในปีหกเจ็ดด้วยนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรามองว่าธนาคารกลางทั่วโลกครับน่าจะมีการสะสมทองคำมากขึ้น
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยเรามองว่านักลงทุนนะครับน่าจะกลับมาลงทุนใน อี ที เอฟ ทองคำมากขึ้นนะครับปัจจัยแรกเนี่ยเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยสหรัฐนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในการประชุมเดือนธันวาคมที่ออกมาล่าสุดของเฟดเองเนี่ยนะครับก็มีการส่งผ่าน
ครับ
dot plot ออกมานะครับส่งสัญญาณผ่าน dot plot ออกมาครับว่าในปีหกเจ็ดเองเนี่ยเฟดนะครับน่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงนะครับถึงสามครั้งนะครับจากระดับปัจจุบันเนี่ยที่ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหลือราว สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คาดว่าในช่วงครึ่งปีแรกของปีเนี่ยเราน่าจะได้เริ่มเห็นการปรับลดดอกเบี้ยแล้วนะครับ
ครับ
แล้วส่วนปัจจัยต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของธนาคารกลางทั่วโลกครับที่เรามองว่าน่าจะกลับมาซื้อทองคำนะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ
อืม
ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาต้องยอมต้องยอมรับนะครับว่าธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยหันเหนะครับจากการนะครับถือดอลลาร์นะครับในฐานะทุนสำรองเนี่ยมาถือทองคำกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ในปีหกห้าเนี่ยเราเห็นว่าต้องบอกว่าซื้อสูงสุดเป็นระดับประวัติการเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในช่วงเก้าเดือนแรกของปีหกหกเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคงซื้อต่อเนื่องนะครับก็ต้องบอกว่าความตึงเครียดนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยนะครับเราเห็นในช่วงที่ผ่านมามีสงครามเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนนะครับหรือว่าอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสเองก็ตามและณปัจจุบันเองเนี่ยความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรามองว่านะครับธนาคารกลางทั่วโลกน่าจะหันนะครับไปถือครองทองคำกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจัยสุดท้ายเนี่ยเรื่องของการลงทุนนะครับ
ครับ อืม
investment demand นะครับในทองคำผ่าน อี ที เอฟ เนี่ยเราก็คาดว่าน่าจะยังคงมีเข้ามานะครับจากปัจจัยเรื่องของดอลลาร์ที่อ่อนค่าเราเราทราบอย่างที่เราทราบกันอยู่ดี นะครับว่าดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับก็เลยยังคงมองนะครับว่าทองคำนะครับยังคงน่าจะไปได้สวยอยู่นะครับ
ครับ แล้วกลยุทธ์การลงทุนจะต้องเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าปีนี้ไม่ว่าจะทองแท่งหรือว่า futures หลายคนก็ตกรถ หลายคนก็ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ เราแนะนำการลงทุนยังไงบ้างนะฮะ
ครับก็ต้องบอกว่าในตลาด futures เองเนี่ยนะครับเราก็มีการลงทุนที่มีสินทรัพย์อ้างอิงผ่านทองคำนะครับว่าจะเป็น Gold Futures นะครับหรือ Gold Online นะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้านักลงทุนหรือท่านใดสนใจที่จะเก็งกำไรกับราคาทองอย่างเดียวเนี่ยนะครับ Gold Online Futures นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่สามารถเก็งกำไรผ่านราคาทองคำได้
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าใครต้องการที่จะ hedging หรือว่าต้องการเก็งกำไรกับที่ทองคำที่อยู่ในรูปสกุลเงินบาทที่บ้านเราเทรดกันเนี่ยก็เราก็สามารถใช้
อืม
Gold Futures ได้เช่นกันครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วอ่ะ
สำหรับ
แล้วเงินบาทนี่มันจะผันผวนมากน้อยแค่ไหนในปีหน้าฮะ
ครับต้องบอกว่าค่าเงินบาทในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็ค่อนข้างผันผวนสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะมองว่าค่าเงินบาทในปีนี้นะครับก็ยังคงมีความผันผวนสูงเช่นกันนะครับแต่ต้องบอกว่าเทรนด์ของค่าเงินเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมองอ่ามันเป็นเชิงแข็งค่าบาทแข็งค่ามากกว่าครับคือต้องบอกว่าเราไม่อาจปฏิเสธได้ครับว่านโยบายการของของเฟดเองนะครับนั้น
ครับ
ค่อนข้างมีอิทธิพลสูงนะครับต่อการเคลื่อนไหวของทุนเงินทั่วโลกเลยรวมทั้งเงินบาทด้วย
อืม
นะครับอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับเรื่องของการส่งสัญญาณด้านดอกเบี้ยของเฟดผ่าน dot plot ที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างชัดนะครับว่าเฟดนะครับน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยประมาณสามครั้งในปีหกเจ็ดนะครับแล้วถ้ามาดูทางด้านบ้านเรากันบ้างนะครับทางกนง.เองนะครับก็ต้องบอกว่าในปีหกเจ็ดเองนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะคงดอกเบี้ยครับอาจจะไม่ได้ลดตามเหมือนธนาคารกลางทั่วโลกนะครับเพราะว่าถ้าเราดูจากสัญญาณที่ออกมาจากทางกนง.เนี่ยก็บอกว่าระดับดอกเบี้ยณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมาะสมนะครับต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจของบ้านเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
ครับ
เฟดมีการลดดอกเบี้ยบ้านเรามีการคงดอกเบี้ยไม่ลดดอกเบี้ยตามครับก็น่าจะทำให้ส่วนต่างดอกเบี้ยระหว่างไทยและสหรัฐแคบคงแคบลงนะครับแล้วก็เราเราก็เลยมองว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างที่หนุนแนวโน้มให้บาทมีแนวโน้มแข็งค่านะครับในในสำหรับช่วงนี้แล้วก็ในปีหน้าด้วย
ครับ อืม งั้นเลือกเป็นตัว Gold Online เทรดเป็นดอลลาร์ไปเลยง่ายกว่าดีไหมฮะ
ถูกต้องครับอย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับว่าถ้าท่านใดนะครับนักลงทุนท่านใดสนใจที่จะเก็งกำไรราคาทองอย่างเดียวเนี่ยนะครับ Gold Online Futures ครับก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ
อืม โอเค ได้เลยครับ วันนี้ขอบพระคุณคุณพานุนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ปีนี้เป็นปีที่สดใสมากของทองคำนะครับ แล้วก็ทางหลักทรัพย์บัวหลวงก็มองว่าปีหน้าก็น่าจะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่สร้างโอกาสให้กับการลงทุนของเราได้นะครับ ลองพิจารณากันดู